เอาเป็นว่าเราจะมาวิเคราะห์กันดีกว่ากับประเด็นปัญหาต่างๆเนี่ยนะคะสำหรับในรัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารหนึ่งเนี่ยว่าจะต้องเจออะไรกันบ้างกับคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมค่ะซึ่งเราจะพูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์นะคะสวัสดีค่ะพี่ต้อยค่ะ
สวัสดีครับคุณบุญธนงครับ
ค่ะ ให้วิเคราะห์กันนิดนึงแล้วก็มองกันนิดนึงแล้วค่ะสำหรับรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคะว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ
แทนที่
อืม
เเราจะไปมองว่า รัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งจะเจอกับอะไรบ้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรามองข้ามช็อตไปเลยได้ไหม
ได้
ว่า รัฐบาล
<laughs> ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะ
อืม
ที่เป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย มันอาจจะพลิกขั่วก็ได้นะ
อืม ยังไงคะ
อ่า เพราะ
อืม
สิ่งที่เราจะต้อง เข้าใจในขณะนี้เนี่ยนะ
อืม
พรรคร่วมรัฐบาลเดิม
ค่ะ
ที่ อยู่ฝ่ายถูกเรียกว่าฝ่ายลุงมา
อืม ค่ะ
คือพรรค ภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐ
อ่าอ่า
พรรค รวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะ
ค่ะ
ตอนนี้มีปัญหาหมด
อืม
ทุกพรรคนะ
ค่ะ เอ้ภูมิใจไทยมีปัญหาด้วยเหรอคะ
และการมีปัญ อ้าวภูมิใจไทยไม่มีปัญหาอะไร
อืม
เออคนไม่ค่อยให้ความสนใจแปลกไหม
เออ
รู้จักรู้จักทนายอั๋นไหม
ค่ะเห็นเคลื่อนไหวอยู่
เออ
อืม
ทนายอั๋นเนี่ยนายภัทรพงศ์สุภักษรเนี่ยนะ
อืม
เคยเป็นผู้สมัครของพรรคก้าวไกล
ค่ะ
ที่บุรีรัมย์
ค่ะ
นะ แล้วก็ตั้งตัวเป็นฝ่ายตรงข้ามกับตระกูลชิดชอบ
อืม
นะ ร้องกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสถานะของนายศักดิ์สยาม
ค่ะ
ให้ดำเนินการยุบพรรค
อืม
ภูมิใจไทย
ค่ะ
เพราะเรื่องยุบพรรคภูมิใจไทยเนี่ยค้างอยู่
อ่า
นะนี่เขาเพิ่งมาตามนะเขาเพิ่งมาตาม
อืม ค่ะ
เมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มาตามกกต.บอกว่าเฮ้ย
อืม
นี่ เสนอเรื่องมาก่อน พรรคก้าวไกลอีก
อืม
ทำไม เรื่องของภูมิใจไทยจึงเงียบ
อืม
แต่มันกลายเป็นประเด็นค้างคาอยู่แล้วที่ต้องพิจารณาว่าถ้าอยู่ๆพรรคภูมิใจไทยถูกยุบขึ้นมา
ค่ะ อืม ค่ะ
จะเป็นอย่างไรแน่นอนครับเรื่องนี้
อ๋อ
นะคนก็
อืม
ในแวดวงทางการเมืองก็บอกกันโอ้ย
อืม
คุณแสวง
อืม
ก็เป็น คนบุรีรัมย์
อืม
นะ
ค่ะ
เรื่องของพรรคภูมิใจไทยจึงอาจจะเดินช้า
ค่ะ
แต่ไม่เท่านั้นนะทนายอั๋นเนี่ย
อืม
ยังไปร้องปปช
ค่ะ
ให้มีการตรวจสอบคุณสมบัติ
อืม
คุณอนุทินชาญวีรกุล
ค่ะ
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
อืม อืม
และลูกชาย
ของคุณเนวิน
คุณเนวิน
ซึ่งเป็นเลขาพรรคค่ะ
คุณชัยชนก
ค่ะ
ว่ามีการครอบครองที่ดินอยู่ที่เขากระโดง
อืม
ซึ่งศาลพิพากษา
อืม ค่ะ อ้าว เสียงหายไปซะแล้ว เดี๋ยวคงต้องรอ คือทางด้านตัวของคุณสนธิญาณเองนะคะ เดี๋ยวโทรเดี๋ยวลองโทรติดต่อกลับไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คือคุณสนธิญาณเนี่ยกำลังจะบอกว่าตอนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนขั่วทางด้านการเมืองก็ได้ คือหลายคนอาจจะมองข้ามในประเด็นประเด็นนี้กันไปนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ต่อสายคุณสนธิญาณอีกรอบหนึ่งอ่ะพูดทิ้งค้างกันเอาไว้ค่ะ คุณสนธิญาณคะ
อ่ามัน
ค่ะ
มันหลุดไปครับ
<laughs>
ก็นี่ไง
อืม
ก็นี่ไง
อืม
ก็แสดงว่า ภูมิใจไทยมีทั้งสองเรื่องทั้งเรื่องยุบพรรคที่จะถูกรื้อขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
นะรวมทั้งเรื่องจริยธรรม
อืม อืม
ของคุณอนุทิน
ค่ะ
นะแล้วก็ของคุณชัยชนก
ค่ะ
อ้าว
อืม
ตกลงภูมิใจไทยมีปัญหาเลยไหม
อ่า ก็มีปัญหา อืม
ต้องตรวจสอบจริยธรรมหัวหน้าและเลขาพรรค
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
อืม
พรรคพลังประชารัฐไม่ต้องพูด
อ่า
รู้กันแล้วว่าตอนนี้เละตุ้มเป๊ะ
ค่ะ แตกเป็นเสี่ยงอืม
นึกออกไหม
ค่ะ
อ่ารวมไทยสร้างชาติปัญหาภายใน
อืม
ชัดเจนมันมีการรายงานมาตลอดว่าคุณพีรพันธ์ขัดแย้งกับนายทุนพรรค
ค่ะ อืมอืม
นะ และตอนนี้นะคุณเอกนัฏก็โดนถล่มในฐานะแกนนำกปปส
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหและมาร่วมกับพรรคเพื่อไทยมาสู่งกกับทักษิณชินวัตรที่ตัวเองเคยขึ้นเวทีปราศัยป่า
อืม อืม อืม
ปัญหาไหม
ค่ะ เพราะ
ปัญหา
เพราะฉะนั้นกำลังเกิดการเปลี่ยนขั่วกันขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ทีนี้เนี่ย พวกนี้มีปัญหาเนี่ยเบื้องต้นก่อนเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
รัฐบาลนี้กว่าจะจัดครม.เสร็จเนี่ยนะกว่าจะตรวจสอบเรื่องจริยธรรม
อืม อืม
คุณบุรดมท่านผู้ชมคิดว่า
อืม
มันจะจบเร็วไหม
อ่า ช้าอยู่แล้ว
ไม่มีทางเร็ว
อืม
ไม่มีทางเร็ว
ค่ะ
จะผ่านไปเรื่อยๆ
อืม
ทีนี้ ประเด็นเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ภายใต้เกมของพรรคเพื่อไทยและทักษิณชินวัตรทั้งสิ้น
อืม
คือมันมีที่ไหน
อืม
พอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเศรษฐาหลุด
อืม ค่ะ
เย็นวันนั้นทักษิณเรียกทุกคนไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้านี่ตามข่าวนะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนวิ่งไปหมดเลย
อืม ตกใจค่ะ ตกใจ
ตกใจจะวิ่งไปตกใจทำไมอ่ะปกติการจัดตั้งรัฐบาลย้อนไปดูการจัดตั้งรัฐบาลเศรษฐาเลยครับ
ค่ะ อ่า
ก่อนที่จะจัดตั้งต้องต่อรองรัฐมนตรีต่อรองกระทรวงแบ่งปันกันให้เสร็จ
อืม ค่ะ
ที่ไปเลยแล้วมาปั๊บก็โหวตเลย
อืม อืม
โหวตปั๊บเนี่ยนะครับพอนายกรัฐมนตรีเป็นอุ๊งอิ๊งแล้วเป็น
อืม อืม
คุณแพทองธารแล้วเนี่ย
อืม
มันเป็นไงอำนาจทั้งหมดเนี่ยอยู่ในมือเพื่อไทยแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วแต่จะชี้จากไหนอย่างไรแล้ว
อ่า
แต่จะชี้ได้เราก็ต้องกลับมาดูเสียง
อืม
ของรัฐบาลโดยรวม
ค่ะ
อย่าลืมนะเสียงโหวตรัฐบาลวันนั้นคือสามร้อยสิบเก้ามีอีกสี่คนที่ไม่ได้โหวตนะมีพลเอกประวิตรกับคุณเฉลิมสอง
ค่ะ อ่า อืม
นะแล้วก็มีประธานกับรองประธาน
ค่ะ
อีกสองคุณวันนอร์
อ่า
กับรองประธาน
ค่ะ
รวมเท่ากับตอนนี้รัฐบาลมีเสียงสามร้อยยี่สิบ
อืม
สมมติว่าเตะภูมิใจไทยออกซึ่งก็อยากเตะอยู่แล้วนะผมจะบอกเสีย
อืม
เตะภูมิใจไทยออกก็เหลือสองร้อยห้าสิบ
อืม อืม
เอาประชาธิปัตย์เข้ามา
ค่ะ
ไอ้ประชาธิปัตย์เนี่ยนะจึงเป็นพรรคสำรองเป็นพรรคอะไรที่เพื่อไทยเนี่ยนะ
อ่า อืม
เอามาเป็นเครื่องมือในการต่อรองและการบีบคั้นคนอื่น
อืม อืม
ในตอนนี้
ค่ะ
นะ เป็นพรรคที่ตั้งมาไม่รู้เจ็ดสิบปีมั้งกี่สิบปีแล้วไม่รู้ นะ ไร้ราคาหมดราคาหมดความ
อืม อืม อืม
เชื่อถือของประชาชนเนี่ยไม่ควรเป็นพรรคการเมืองต่อไปอะ
อืม
นะจากพรรคที่เป็นคู่แข่ง
อืม
กลายมาเป็นเหยื่อของเพื่อไทยไปแล้ว
ค่ะ
นะก็คุณอนุทินพูดเองเนี่ย
อืม
เฮ้ยมันจะเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยนะ
อืม
มันต้องยังไง จะเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยนะ
อืม
มันต้องเป็นความเห็นร่วมของพรรคร่วม
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่ไม่รู้ใครไปเชิญใครไปเชิญนะ
อ่า อืม
มีเพียงแต่ สายของคุณธรรมนัสนะ
อืม
สายของนายทุนพลังงาน
อืม
ซึ่ง เป็นนายทุนของประชาธิปัตย์ด้วย
อืมอืม
สัมพันธ์กันด้วยดีมาเนี่ยปล่อยข่าวผ่านสื่อของตัวเองผ่านนักข่าวของตัวเองอย่างโน้นอย่างนี้จะได้เข้าร่วมมัน
อืม อืม อืม
แม้แต่คุณภูมิธรรมจะดูเปิดเปิดช่องแต่มันไม่เคยมีอย่างเป็นทางการมันจะเสนอชื่อรัฐมนตรีไหนอย่างเป็นทางการเออ
อืม อืม อืม
ปล่อยข่าวมาเรื่อยสังคมมันก็ไหลตามไหม
อืม
แต่ไอ้ประชาธิปัตย์เนี่ยเหยื่อทีนี้ทำไมผมบอกว่ามันมีโอกาสที่จะพลิกขั่ว
อืม ค่ะ
ก็คุณไปดูวันที่สิบแปดที่ร่างกฎหมายประชามติอ่ะ
อืม อ๋อเมื่อวาน
เพื่อไทย
อืม
เพื่อไทยกับ
ค่ะ ก้าวไกล
ก้าวไกล
อ่าพรรคประชาชน
ลงมติเป็นเอกฉันท์ไหม
ค่ะค่ะอืม
ไปปลดล็อกและแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
ไปปลดล็อกแก้ร่างกฎหมายฉบับนี้นะ
อืม
จากเมื่อก่อนเนี่ยกฎหมายมันเป็นสองชั้นนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยต้องให้คนเกินครึ่งมาแล้วมาโหวตแล้วเป็นเสียงข้างมากหมายถึงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนี่ไม่จำเป็นออกมาแต่เสียงข้างมากแล้วใช้ได้เลย
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
ปลดล็อกเนี่ยมันเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งต่อไปการแก้รัฐธรรมนูญจะง่ายมาก
อืม อืม อืม
ผมถามสิใครบอกว่าทักษิณจงรักภักดี
อืม อืม
พฤติกรรมที่ทักษิณทำมาตลอดเนี่ยนะ
อืม
ผิดหนึ่งหนึ่งสองนะไปพูดตามออนไลน์ไปพูดต่างประเทศไม่ใช่เฉพาะไปพูดที่เกาหลี
ค่ะ
พฤติกรรมที่ปรากฏชัดไปช่วยเหลือสุรชัยด่าน
อืม
แท้ด่านนะเกี่ยวข้องกับเด็กซานฟรานเกี่ยวข้องกับพวกลบเจ้าทั้งหมดเนี่ย
อืม อืม อืม
มันจงรักภักดีตรงไหนมันสัมพันธ์กับธนาธรไหม
อืม อืม
สัมพันธ์กับก้าวไกลไหม
อืม
และจำเรื่องข้อตกลงลับที่ธนาธรไปพบทักษิณที่ฮ่องกงได้ไหม
อืมค่ะ
และดูพฤติกรรมที่พรรคก้าวไกลเป็นพรรคฝ่ายค้านแบบ
อืม อืม
เจาะเจาะแยะแยะไม่เคยเอาจริงไม่เคยแตะต้องเรื่องทักษิณนี่
อืม
วันหนึ่ง
อืม
ที่พรรคร่วมรัฐบาลเดิมเนี่ยดูมือปัญหาเรื่องจริยธรรมหมดเลยไม่เอาและพลิกขั่ว
ค่ะ อ่า
เพียงแต่พรรคก้าวไกลก็จะบอกว่า
อืม
เอาละผมไม่แก้หนึ่งหนึ่งสอง
อืม
เงื่อนไขหมดทันทีเลย
อืม
โอกาสเป็นไปได้ไหม
อืมมันก็เลยเป็น
คุณบุญดมว่าเป็นไปได้ไหม
ก็เลยเป็นเหตุผลที่มาที่ไปว่าอ่ะในเมื่อแนวคิดของคุณทักษิณเองเนี่ย ก็มีแนวคิดไม่ได้แตกต่างไปจากทางพรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคประชาชนเลยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ที่สองพรรคนี้จะจับมือกันใช่ไหมคะ
อ้าว มันคิดเหมือนกันมันมีทัศนคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนกัน
อืม ค่ะ
แม้จะทำท่าใส่เสื้อเหลืองไปเดิน
อ่า
ที่ศาลแล้วบอกโอ้ยจุดยืนเป็นไงจุดยืนยังไงไปย้อนหลังมาดูดิ
อืม ค่ะอืม
คุณบุญระดมจำได้คุณบุญเคยเล่าให้ผมฟังเองว่าคุณทักษิณพูดอะไรกับคุณบุญระดมตอนที่เป็นนายกรัฐมนตรีก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอยากรู้ไปถามคุณบุญระดมเอาเองรุนแรงด้วย
อืม ย้อนสอนเฉยเลย
ไม่ใช่ เอ้านี่เป็นพยานหลักฐานนั่นแท้จริงเลย
ค่ะ ค่ะอืม
คุณทักษิณพูดต่อหน้าคุณบุญระดม
อืม
เอ้า เราจะได้เห็นจะได้ฟันธงให้เห็นว่าทักษิณคิดยังไงธนาธรคิดยังไงแล้วทำไมโอกาสจะร่วม
ค่ะ อืม อืม
ทีนี้เราต้องจับตาดูไอ้ร่างพระราชบัญญัติประชามติเนี่ยก็อยู่ที่สวอีก
อืม อืม ค่ะ อ่า
นะมันก็จะเป็นเกมที่จะเล่นกันแหละที่ภูมิใจไทยจะเล่นแต่วันนี้ผมขอบอกให้พรรคภูมิใจไทยพรรค
อืม อืม
พลังประชารัฐ
อืม
นะและก็พรรค
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ
อืม
ผมไม่รู้ว่าจะใช้คำว่า
อืม
โง่หรือขี้ขลาด
อืม
จึงไปโหวตนายกก่อนโดยไม่ทันต่อรองให้เสร็จเรียบร้อย คือคำว่าต่อรองไม่ใช่ต่อรองลับๆนะต้องต่อรอง
ค่ะ
<coughs> แล้วมาแถลง
อืม
แจกแจงให้ชัด
อืม
ว่าตกลงกันแล้วเป็นแบบนี้แบบนี้กระทรวงนั้นแบ่งแบบนี้แบบนี้พอไปดูตอนตั้งรัฐบาลเศรษฐามันก็ทำ
อืม อืม
นี่ไม่ทำอ่ะคุณบุญระดม
อืมอืม
นะคุณคิดว่าโง่หรือขี้ขลาดทักษิณน่ะ
อืมอืม เพราะฉะนั้นเนี่ย
และย้อนกลับไปดูเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคือคุณสนธิญาณกำลังจะบอกว่าในช่วงนี้ที่เราอาจจะมองว่าเอ้ยเนี่ยรัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอาจจะต้องเจอปัญหาปัญหาอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยให้รอดูว่าบางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ทั้ง คือ ผม ให้จับตาดูแบบนั้น
อืม
เพราะ แล้วผมบอกเลยทั้งสามพรรคจะเคยเป็นศัตรูกับทักษิณทั้งสิ้น
ค่ะ
อ่ะพูดไปดูพรรคภูมิใจไทยแม้ตอนนี้นะงานไหนงานนั้นนะอนุทินวิ่งไปประกบก็เถอะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องไปจำที่ตอนเนวิน
อ่า
ด่าทักษิณในสองเรื่องอ่ะ
อืม อืม
เรื่องว่าใครเป็นคนหักหลังและเรื่องใครจงรักภักดีอ่ะ
อืม ค่ะ
ถามว่าทักษิณเนี่ยเขาเป็นคนขี้ลืมเหรอ
อืม
เขาไม่ได้ขี้ลืม
อืม อืม
อ่าพลังประชารัฐสามปอ
อืม
เจ็บไหม
อืม
ก็เจ็บ
อืม
อ่า รวมไทยสร้างชาติโอ้โหทั้งพีรพันธ์ทั้ง
อืม
เอกนัฏทั้งลูกหมีโอ้โห
อืม อืม
ล่อทักษิณจะเละตุ้มเป๊ะ
ค่ะ
และดูที่เขามีอะไรที่โกรธเคืองกับพรรคก้าวไกล
อืม อืม
มีไหม
อืม
ไม่มี
อืม
อ่ะ สิ่งที่ผมพูดสมเหตุสมผลนะแล้วมาดูการโหวตร่างประชามติเนี่ย
ค่ะ อืม
มันจึงให้เห็นภาพนะ
และ ค่ะ
เพราะว่าการตั้งรัฐบาลเที่ยวนี้เนี่ยมันจะตั้งไม่ได้และจะกลายเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้
อืม อืม
พรรคเพื่อไทยเปลี่ยนขั่วได้อย่าลืมว่า
อืม
เขามีเหตุผล
อืม
ตอนที่เขาเปลี่ยนขั่วจากที่บอกว่าจับมือกับก้าวไกลอ่ะไปไม่ได้แล้วเพราะวุฒิไม่นั่นแล้ว
อืม ค่ะ
ทำไมวันนี้มันจะพลิกกลับไม่ได้
อ๋อ ค่ะอ๋อคือ
ตอนนี้นะ
นั่นหมายความว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนเมื่อครั้งตอนช่วงรัฐบาลของคุณเศรษฐาคือตอนแรกเนี่ยเป็นพรรคก้าวไกลที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วมันก็พลิกคว่ำเป็นเพื่อไทยมาวันนี้มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาอีกก็ได้ใช่ไหมคะ
ทุกคน ได้
อืม
ก็เพียงแต่พรรคก้าวไกล
อืม
ยกเลิกเงื่อนไขเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
อืมโอ้ยวันนี้คุณสนธิญาณเปิดประเด็นเลยนะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ผมก็เปิดประเด็นมาเรื่อยเลยไปติดตามสนธิญาณสตอรี่บ้างสินี่อาศัยโฆษณาได้เลย
อืมค่ะค่ะอ๋อ
วันเสาร์นี้เนี่ยจะเจาะลงละเอียดลึกเลยนี่ไม่มีเวลาถ้าคุณบุญรวมให้ผมพูดสองชั่วโมงเนี่ยผมจะพูดละเอียดเลย
อืม อืม
ความเป็นมา
คือเอาเป็นว่าเนี่ยคือตอนนี้ให้จับตาดูให้ดีการเปลี่ยนขั่วอาจจะเกิดขึ้นได้ไม่ได้หมายความว่า รายชื่อครม.ที่ส่งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะเข้ามาเป็นรัฐบาลจริงอย่างที่หลายคนมองเอาไว้
คือปัญหามันมีทุกพรรคตอนนี้
ค่ะ อืม
ปัญหามันมีทุกพรรค
อืม
เข้าใจไหมปัญหามันมีทุกพรรคผมยังแล้วพอไปเจอปัญหา
ค่ะ อืม
ของภูมิใจไทยเนี่ยที่ทนายอั๋นมายื่นเนี่ยนะ
อืม อืมอืม
มันเป็นการเปิดประเด็นใหม่
ค่ะ
คนมันไม่สนใจนักข่าวทุกวันก็
ค่ะ
เจอแต่ข่าวปล่อยเรื่องพลังประชารัฐธรรมนัสบิ๊กป้อมแม่งบ้าไปทั้งกระแส
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
ไปอยู่ที่ตรงนั้นหมด
อืม เพราะฉะนั้น
ก็ เรื่องทนายอั๋นเนี่ยดู
การ ค่ะ
ไม่ให้ความสนใจเลยมันเป็นการเปิดประเด็นใหม่ประเด็นจริยธรรมนะ
เออ
ถามว่ามายื่นแบบนี้แล้วเนี่ย
อืม
น้องอุ๊งอิ๊งเขาต้องคิดยังไงเอ้ยท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย
อืม อืม
นี่ ท่านนายกมิ้งก็จะบอกว่าเฮ้ยต้องตรวจก่อนนะเรื่องคุณอนุทิน
อืม อืม อืม
อ่าเรื่องชัยชนกเนี่ย
อืม
คุณคิดดูที่ตรวจกันเนี่ยนะ
อืม
เรื่องจะตั้งให้เสร็จภายในเดือนสองเดือนเนี่ยต่อให้เร่งให้ตายนะไทม์ไลน์ที่ประกาศมา
อืม อืม ค่ะ
ผมคิดว่ายากอ่ะ
อืม
ใครจะเสี่ยงล่ะเมื่อถูกร้องค้างอยู่แบบนี้
อืม ค่ะ
อ่ะ
ทีนี้การ
จะเสี่ยงตัก
การตัดสินใจเนี่ยนะคะก็คงจะอยู่ที่คุณทักษิณใช่ไหมคะกับคุณธนาธรหรือเปล่าว่าจะเกิดการเปลี่ยนขั่วเกิดขึ้นหรือไม่อะค่ะ
ผมไม่พูดแบบนั้นก็เท่ากับครอบงำสองพรรคเขาบอกแล้วเขาไม่ได้ครอบงำเพียงแต่ครอบครอง
เออ
นะ แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ชัดเจนที่สุด
อืม
ใครจะมาเถียงว่าพรรคเพื่อไทยไม่ใช่พรรคของคุณทักษิณ
อืมอืม
อยู่หนีอยู่ต่างประเทศยังสั่งการได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ทางภายในมันรู้กันหมดแต่เพียงแต่ไม่สามารถจะหยิบออกมาทางกฎหมายได้
อืม อืม
ถูกไหม
อืม
เพราะตัวเองเป็นนายทุนพรรคเป็นเจ้าของพรรค
ค่ะ ค่ะ
สั่งการทำอะไรได้ทุกอย่างถ้าทำไม่ได้ถามว่าอุ๊งอิ๊งมีคุณสมบัติอะไรที่ขึ้นมาเป็นนายก
อืม อืม
อ่าทำไมไม่ให้หมอชลน่านน่ะเป็นหัวหน้าพรรคตอนนั้นทำไมไม่เสนอชื่อล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
อืม
ไปเสนอชื่อ
อืม
โทษนะครับ เด็กอายุสามสิบแปดปี
อืม
อาจจะรวยกว่าเขาอายุเท่ากับลูกผมพอดีอ่ะ
อืม
ลูกผมเนี่ยทำงานมางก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 
อืม
นะฉลาดด้วยลูกผมอ่ะไม่ได้มาเปรียบเทียบหรอก แต่
อืม
เรายังรู้เลยว่าประสบการณ์ในการทำงานนะในการบริหารธุรกิจของบริษัทนะเพียงบริษัทสองบริษัทเนี่ยนะ
ค่ะ อืม อืม
ทั้งที่อ้าวคุณบุญดมก็รู้จักกับลูกผมอะ
ค่ะ
ฉลาดไหมฉลาด ผมยังคิดว่าเขายังมีประสบการณ์ทำงานมากกว่าคุณลุงหญิงอะ
อืมอืม
คุณลุงหญิงมีคุณสมบัติอะไรนอกเหนือจากความเป็นลูกทักษิณ
อืม
ถึงได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกถ้าทักษิณไม่ใช่เจ้าของพรรคมันจะได้อะคนในพรรคทำไมถึงกลัวตระกูลชินวัตร
อืม อืม
อ้าวพรรค
ค่ะ
อนาคตใหม่พรรคก้าวไกลไปจนถึงพรรคประชาชนเนี่ยไม่มีทุนของธนาธรไปได้เหรอ
อืม อืม อืม
ใช้ทุนทำการเมืองอะ
ค่ะ
นะไม่ใช่ว่าใช้เดือนละห้าแสนเดือนละล้าน
อืม
จิบจิบจอยจอยอะไรไม่ใช่
อืม
มันลงทุน นะการลงทุนและทำได้แบบนั้นก็ถามว่าใครมีอิทธิพลและอิทธิพลที่เดินเราก็เห็นชัด
อืม อืม
นะผู้บริหารพรรคในแต่ละชุดแต่ละชุดมาจากคนที่ใกล้ชิดกับนาธรและคนในพรรคก้าวไกลก็ออกมาเปิดเผยเองว่ามีบุริบุโร
อืม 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 ค่ะ
เพราะนั้นอยู่ที่คนสองคนที่คุยกันและเขาคุยกันแล้ว
อืม อืม
คุยต่อเนื่องบอกแล้วว่าตั้งแต่เริ่มต้นตั้งรัฐบาลเนี่ยมันมีดีลลับ
อืม อืม
ซึ่งดีลลับมันมีทั้งสองฝ่ายคุณทักษิณอาจออกมาพูดว่าโอ้
อืม
ดีลลับไม่มี
อืม
นะถ้าดีลลับจะเป็นแบบนี้ไม่มีดีลลับทำไม
อืม
คุณทักษิณเข้ามาได้วะ
อืม
แล้วทำไมต้องเลื่อนเข้าวันโหวตนายกอะ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
อ่ะก็แสดงว่าต้องมี
อืม
ภาพปรากฏลังกาวีอะไรก็ว่าไป
อืม
ส่วนธนาธรเขาไปยอมรับกับคุณสรยุทธ์เอง
อืม
ว่าได้ไปพบคุณทักษิณเองไปหารือกันเรื่องครอบครัวเรื่องลูกหลานไอ้บ้า
แต่ไปถึงฮ่องกงอืม
เออโทรศัพท์คุยไม่ได้ปรึกษาเรื่องลูกเรื่องหลาน
เออค่ะอืม
นี่ไงเพราะนั้นโอกาสนะผมให้จับตาโอกาสของการพลิกขั่วเนี่ยปรากฏการร่างพระราชบัญญัติประชามติเนี่ยแล้วรุนแรงนะกฎหมายฉบับเนี้ยที่แก้ผมบอกเมื่อก่อนเนี่ยสองชั้นล็อกไว้
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืม อืม ค่ะ อ่า
ไอ้พวกนี้มาพูดว่าเฮ้ยทำอะไรไม่ยึดโยงศาลรัฐธรรมนูญไม่ยึดโยงกับประชาชน
อืม อืม
ศาลรัฐธรรมนูญจะไม่ยึดโยงกับประชาชนไหน
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญมาตาม อะไรมาตามรัฐธรรมนูญ
อืมอืม
รัฐธรรมนูญผ่านการลงประชามติ
ค่ะอืมอ่ะ
ทีนี้กับแก้หนึ่งชั้นเป็นสองชั้นเนี่ยผมบอกแล้วว่าทั้งสองคนเนี่ยนะ
ค่ะ อืม อืม
มีพฤติกรรมที่
อืม
ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะ
อืม
ให้ทบทวนว่าบ้านเมืองเราจะอันตรายขนาดไหน
อืม อืมอืม
ปรากฏการณ์ที่เคยเกิดขึ้นที่เวียดนาม
อืม อืม
ในการล้มจักรพรรดิเป๋าได
อืม
ด้วยการลงประชา ประชามติ
อืม
ให้ประชาชนลงประชามตินะ
อืม
อ้าว
อืม
ตอนนี้เรา มองการเมือง ที่มองไปแบบนี้นักการเมืองเขาไม่ได้มองแบบเราคุณบรรยง
ค่ะ อืมค่ะ เออถ้าเป็นแบบนั้นก็คืออันตรายและน่ากลัวมากอืม
มันคิดแต่เรื่องผลประโยชน์มันมันคิดแต่เรื่องที่มันจะได้ไปเป็นรัฐบาล
อืม
จะได้ทุจริตจะได้คอร์รัปชันจะหาเงินในการเลือกตั้ง
อืมอืม ค่ะ
ในครั้งต่อไป
ค่ะค่ะ
เคยด่าทักษิณสาดเสีย
อืม
เทเสีย
อืม
นะหรือสารพัดความเลวร้ายของทักษิณ
อืม อืม
เอามาด่า วันนี้มึงลืมหมดเลย
อืม อืม
เพื่อจะได้เข้าเป็นรัฐบาล
อืม
ไปดูสิทุกพรรคนะผม
นี่ ค่ะ
ผมไม่ได้พูดแต่กปปสนะ
เออ
ภูมิใจไทยก็เหมือนกันไปดูสิคุณเนวินด่าทักษิณว่ายังไงอ่ะ
ค่ะ อืม นี่คือกำลังจะถามคุณสนธิญาณในฐานะที่เป็นอดีตกปปสเก่าคือตอนนี้กปปสเนี่ยกำลังโดนโจมตีอย่างรุนแรงมากเรื่องที่เข้าไปร่วมจับมือกันกับรัฐบาลของคือถ้าจะว่าไปแล้วก็คือรัฐบาลของทักษิณน่ะ คือคุณสนธิญาณมองเรื่องนี้ยังไงคะปิดท้ายเลยกับประเด็นประเด็นนี้ค่ะ
กปปสมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ
ค่ะ
การก่อเกิดของกปสมันก็แค่การตั้งชื่อ
อืม
ขึ้นของคุณสุเทพ
ค่ะ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยนะ
อืม
มันมีพรรคประชาธิปัตย์ เป็นหลังพิงเป็นฐาน
ค่ะ
ในการจุดขึ้นมาแกนนำส่วนใหญ่
อืม
จึงจาก พรรคประชาธิปัตย์
อืม
และถ้าพูดได้ชัดจริงๆก็อยู่ที่ตัวคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าโดยส่วนตัว
อืม
ผมให้ความเคารพคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
อืม
จากที่เคยเป็นศัตรูนะผมบอกนะแต่ไม่เข้าใจนะ
อืม อืม
ก่อนหน้านี้ผมกับคุณสุเทพไม่ถูกกันเลย
อืม
นะแต่วันนี้ให้ความเคารพและนับถืออย่างสุดจิตสุดใจ
อืม
ในอุดมการณ์
อืม
นะที่ต่อสู้ที่ทำ
อืม
แต่พวกนักการเมืองที่มาร่วมกับคุณสุเทพ
อืม
นะมันยังไงมันก็เป็นนักการเมือง
ค่ะ
มันคิดแบบนักการเมือง
อืม
มันคิดแต่เรื่องผลประโยชน์มัน
อืม
ไอ้บอกว่าแกนนำกปสก็มาดูภาคประชาชนเลยมีใครผิดนะ
อืม ค่ะ
ฮะพวกสภาพแรงงานก็ยืนหยัดอยู่เหมือนเดิม
อืม
ถูกไหม
อืม
คนที่เป็นคนนอกทั้งหมดแต่คนที่มาจากสันติอโศกคนที่ไม่ได้มาจากพรรคประชาธิปัตย์เอาผมพูด
ค่ะ
ยังยืนหยัดเหมือนเดิม
อืม
มีก็พวกที่ เคยอยู่พรรคประชาธิปัตย์แล้วเปลี่ยนสีเปลี่ยนเสื้อไปอยู่พรรคไหนอะไรก็ตามแต่
อืม
และเป็นนักการเมือง
ค่ะ
พวกนี้ก็ยังแสวงหาอำนาจเหมือนเดิม
อืม
เพราะนั้นไม่มีราคาหรอกครับ
อืม
เวลามันมีม็อบนะมันไม่ได้อยู่ที่
อืม
ผมย้ำนะ มันไม่ได้อยู่ที่แกนนำหรอกครับมันอยู่ที่ประชาชน
อืม อืม
เมาะแกนนำไม่นั่นให้ตายนะครับถ้ามันไม่โดนใจประชาชนเนี่ยนะ
อืม อืม
ประชาชนก็ไม่ออกมาหรอก
ค่ะ
ราคาคุณค่าอยู่ที่ประชาชน
ค่ะ อืม
ว่าประชาชนเนี่ยเขาคิดอย่างไร
อืม
ทำในเรื่องที่ประชาชนเขาเห็นด้วยเขาก็ออกมา
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้พวกนี้
อืม
ย่ามใจลืม
อืม
ประชาชนที่มันชอบอ้าง
อืม
เวลามันเป็นเป็นนักการเมืองมันชอบอ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะแต่มันลืมหมดไม่จริงอ่ะ
อืม อืม
มันไม่เคยมีประชาชนอยู่ในหัวใจมันมีแต่อำนาจวาสนาตำแหน่งบารมีและผลประโยชน์ของพวกมันเท่านั้น
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
อันนี้พอสรุปได้ไหม
ค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณสนธิญาณค่ะ
อย่าลืมนะคุณบุรดม
ค่ะ
ถ้าใครมาถามหลังไมค์ให้บอกไปเลยทักษิณพูดอะไรกับคุณในการก้าวล่วงพระเจ้าอยู่หัว
อะไรเนี่ยคุณสนธิญาณ เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆ เอาเป็นว่าเรารอติดตามดูนะคะ สถานการณ์การเมืองนับจากนี้ <laughs> สถานการณ์ทางด้านการเมืองนับจากนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ ว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่คุณสนธิญาณนั้นได้เปิดประเด็นเอาไว้หรือไม่นะคะ และก็ลาท่านผู้ชมกันไปเลยกับสีสันการเมืองแบบเด้งๆค่ะ สวัสดีค่ะ